สหมดพี่น้อง แก๊สหมด มาดูเตาค่อย ค่อยเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เด้ เตาค่อยอ่ะ มีปี๊บอยู่นะเมื่อกี้นะ ค่อยก็เลยเอามาเจาะมาสี่รูเลย นะ เจาะเลยสี่รูพี่น้อง เติมเข้าไปเชื้อไฟเชื้อฟืน ให้มันมี รูระบายอากาศเนาะ เชื้อไฟเชื้อฟืนก้อย มีรูระบายอากาศนะ ลมเข้าได้เนาะ จัดไปอย่าให้เสียพี่น้อง จัดโลด จัดโลดจัดโลดเนาะ มันก็มีไม้ท่อนนะพี่น้อง ท่อนไม้เรามี จัดเลยอย่าให้เสีย โอ้ท่อนไม้มีพี่น้อง เขี่ยโอ้ แลม เจาะรูสี่ด้าน นะเจาะรูสี่ด้านพี่น้อง โอ้โห สุดติงกระดิ่งแมวแหลม นะคะ เตาเยซู เตาเฟิร์นเยซูพี่น้อง โอ้โหแหลม โอ้โห ลุกบึ้มบึ้มแล้วก็จะเอากระทะมาค้างตรงนี้นะ อืม มันจะผัดผักกิน